หนึ่งสองสามก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวโซเชียลแคมทุกคนนะครับ วันนี้เราก็พบกันที่ช่อง BOSS PK กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็มากัน5คนนะครับอ้าวอีกคนนึงไปไหน วันนี้เราจะไปไหนกันครับทุกคน
ห้วยลิงโจรครับผม
อ๋อห้วยลิงโจรโอเคครับ เราก็ไปกันเลยครับไปครับ
ห้วยลิงโจรจ้า
ลิงโจร
ไป
ไปไง
เก็บแตงโมแล้วนะ
สมาชิก <laughs> สมาชิก
เอ๊ะไป
ไม่ได้มากินหนาวนะ
จะรอก็ไม่ได้รอนะ
ยังสดใส
แก๊ง PK เขามีแต่คนหน้าตาหล่อๆอย่างเงี้ยครับทุกคน
มีผม หน้าเหี้ยคนเดียวนะ จุ๊ย
โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็ถึง อะไรนะ
ห้วยลิงโจร
ห้วยลิงโจรนะครับ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เรากำลังจะลง ไป เล่นน้ำนะครับเอาไม่ใช่ สำรวจพื้นที่ก่อน โอ้ สุดยอดมาก ดูนะครับ คน โอ้ หันมาแน่ โอ้บรรยากาศดีนะ ตอนนี้เราก็ได้อยู่ข้างบนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ดูบรรยากาศข้างล่างนะครับ ตรงนั้นคือที่ที่เราตั้งแคมป์นะครับ โน่นตรงนู้นเห็นไหม โอเค ข้างบนวิวข้างบนก็สวยนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ5 โมงนะครับ ประมาณ5 โมงเย็น บรรยากาศพอดีมาก โอเคนะครับ ตอนนี้แล้วก็ ผมก็ขออนุญาตไป กางเต็นท์ก่อนนะครับช่วยเพื่อนก่อนนะ เดี๋ยวเรามาพบกันเลย
อย่ามาใกล้นะเว้ย
นี่ร้านยังเปรี้ยว
ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงเวลา 6:30นะฮะ
หมูใหม่หมูใหม่ลูกพี่หมูใหม่หมูใหม่หมูใหม่ลูกพี่หมูใหม่ ก็นอนกับไหวไปเนี่ยไหวเขาก็นอน
วันนี้ย่ามมันขึ้นนี่ น้ำมันจะสัดฟังเลย เสียงแบบเสือเสือเนี่ย
เป็นไงครับตอนนี้
ดีครับ
ดี <laughs> แล้วตอนนี้เป็นยังไงครับ พี่ใหญ่ครับ
ครับ
ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
หิวข้าวครับ
หิวข้าว
มันไปซื้อของอยู่แค่
แล้วตอนนี้เป็นไงครับเชฟ
ร้อนครับ
รอ ดูไฟแดงดูอาหารของเรา ระวังเดินเตะสายเต้นนะครับ
ครับ
ไปอยู่ตรงไฟนะครับได้ไหมฮะ ไม่เห็นเจ้าเลยครับ ยีดเอาละจุ่มไฟนะฮะ เอ๊ะ
ร้อนครับ
หิวข้าวครับ
มาถามไม่ใช่หรือครับ
หิวเขาไอเพชรแล้วมากินไอเพชรแล้วยัง
นะครับ แม่งเอ้ยเหลือกบปากเลย
พี่เพชรมากินโชว์หน่อยเร็ว
พี่เพชรครับ ลิน น้ำใส่แก้วให้ผมหน่อยครับ
มีว่าจะเรียกมากิน
เอาเร็วๆเอาคำหนึ่งก่อนพี่ เฮ้ ยัง ใส่สเต็ปเลยนะ
ก็เบิร์ดมันมากินน้ำมันมากิน
ยังไงบ้างครับ
จุยซี่มาก
ห่วงเกิน กวงเกิน
คำนี้นะครับพี่น้อง
รสชาติเป็นไงวะ
บ่นัวเกินไป บ่หวานไปเลย บ่เลี่ยนวะ บ่กินดีกว่า
ล่าสุด จากแคมป์ตรงนั้นนะฮะ ล่าสุดมาอยู่หมองนี่แล้ว
บ่เป็นหยังเด้หิว
หิว เมืองยางท่านั่งแล้ว หิวข้าวครับ
ทุกอย่างอยู่ที่ปอด อย่างน้อยผมก็มีตาเหรอมีตาผมอยู่เป็นเพื่อนนะ
เป็นไงเชฟ
เมา เมาแล้วเมาแล้ว เดี๋ยวเอาไปพร้อมกันให้มันอุ่นๆหน่อย
ต้องกินให้อิ่ม
กินไม่อิ่มก็ไปโรงพยาบาลฮัลโหล
เป็นกะละมังเลย
ก็เรียกเป็นถาด ก็เรียกเป็นถาด เมา เมา
เฮ้ย
ไม่เอาไม่เอา จิ้มช่วยหน่อย
เลือกลายนะครับ จะได้ไม่หยาบใช่ไหมพี่
วัยรุ่นมีลาย
เห็นอะไร
อะไรคือหยาบ
อุ้ย ไม่ใช่คนละลาย
บอส PK
ฮะ
อะไรคือหยาบครับ
หยาบเหรอครับ
ใช่
หยาบก็คือมึนครับเฮ้ย
มึนก็คืออะไรครับมึนก็คือหยาบ
หยาบมึนครับ มึนก็คือหยาบฮะ มึนหยาบว่าหุ่นจักคว่ำมันบ่ กา PK
ครับผม
มึนกับหยาบเนี่ยอันเดียวกันบ่
มึนกับหยาบมันคนละอันครับหยาบมันเหนียวครับมึนคือขี้ดื้อครับ
อ๋อ ชิวอะครับทุกคน
ไอ้คนนี้ที่บอก
ว่า น่าเกลียดที่สุด เมื่อกี้เสียงอะไรครับ
อึ่งร้องครับผมอึ่งร้องครับผม
สุดยอดพี่น้อง
อ่ะเกมที่เขาจะเล่นกันคืออย่างนะ
มีสองเกมให้เลือก
อ่า
เกมแรกคือ
เกมเศรษฐี
เกมเศรษฐี
เล่นเกมมันแก้วซะ
อธิบายเกมเศรษฐี
บ่ถามความจริงดอกความจริงหลายหลาย
อธิบายเกมเศรษฐีก็คือ มันจะเป็นการแบบ
เอา
เหมือนการโยนลูกเต๋าการแบบ เหมือนการโยนลูกเต๋าแต่ว่าเราไม่ได้โยนเองก็คือโทรศัพท์จะโยนให้เรา
อ่า อ่า อ่า
แล้วมันก็จะได้แต้มมาแล้วมันก็จะมีช่องแต่ละช่องว่าจะให้ทำอะไร
อ่า อืม
หนึ่งก็คือ ที่ผมจำได้ก็คือกินมะนาว
อืม กินมะนาว
มะนาวหนึ่งลูกอะไรประมาณนี้ แล้วก็กินกับแก้ม แบบหนึ่งรอบรอบของเพื่อนก็คือกินแต่กับแก้ม
อ่า
คือไม่ให้กินเหล้าอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันจะมีอีกอันหนึ่งก็คือ
อ่า
เหล้าเพียวหนึ่งช็อตหรือสองช็อต
อ่า
แล้วก็ต่อไปก็จะเป็น
ออกมิกเซอร์
มิกเซอร์
มิกเซอร์นี่เปลี่ยนเป็น
เปลี่ยนเป็น
ดีดนิ้ว
ดีดนิ้ว
เอาฮาเอาฮา
อืม ทีนิ้ว
ก็ จะประมาณนี้ครับ
อืม
อีกเกม
แล้วก็อมน้ำแข็ง
โอเค เอาน้ำแข็ง
อมน้ำแข็งก็มี
เก็บองค์หำนะ
เฮ้ย
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
แล้วก็เกมที่สองนะฮะอันนี้คือเกมที่ เอาง่ายๆก็คือเฉพาะคนที่ สนิท
เป็นเพื่อนกันจริง
เป็นเพื่อนกันจริง ๆ แบบไม่เปิดเผยความลับของกันและกัน ก็คือ
คือพูดความจริง
พูดความจริงถามตอบความจริง
จบในคืนนี้เลย
จบในคืนนี้ครับ
คือ จะไม่พูดนอกเหนือจากที่นี่
ใช่ครับ
โอเค
แต่วันนี้ ขอยกแก้วนะครับ
เอายกเอาชนชนชนเทปกักมาไปเทปกักไหม
เอาแก้วเสีย
เดี๋ยวนี้
เดี๋ยวดิ
หยอกหยอกหยอก
มา
Happy birthday to you
ยัง
หูไหลหูไหลครับหูไหลครับหูไหลครับเสียงตามสายนะครับ
วันเกิดเลยวะ
กูได้เพียง
ประแดกจงย่างเดียวนะ
กูได้ขีดตาก่อนกันเลย
หนึ่งฝากับพี่นวง
กึบ
แก่แห่งเลย แก่แห่งเลย
ยอดพี่น้องสุดยอด
ไปใครอานนท์ไป อะไร
เพียวหนึ่งฝา
เที่ยวหนึ่งฝาครับ จัดมาฮะ
ฟ้าครับ ฉี่ก่อนฉี่ก่อน
ไอ้ ยางมาหั่นเอาเกลือมาหน่อย
เกี่ยวหน่อยป่ะ
เกลือ
โอ้เกลือได้
จัดไปครับผม
จะไปน้องรัก เพียวเพียว
เดี๋ยวมันมีอย่างน้อยนี่
หนึ่งคิ้วเล่ จุ๊บ
สุดยอดพี่น้อง
ขอคำสั่งก่อนอย่างนี้
เอาเดี๋ยว
บอกชื่อคนที่ชอบอ่านออกคำสั่ง
คุณสามารถออกคำสั่งให้กั๊ก PK ทำอะไรก็ได้ เช่น บอกชื่อคนที่ชอบ กระโดดตบ10 ทีเป็นต้น หากเขาทำตามคุณ บอกคุณดื่ม หากเขาไม่ทำ เนี่ยหากเขาทำไม่ได้ หรือเรื่องไม่ทำคุณต้องทำสิ่งนั้นแทน หากคุณทำได้
ผมทำแล้ว
หากคุณทำไม่ได้ คุณดื่ม
มายกเบิร์ดเกี่ยวน้ำเฮา
บ่แบบใดก่อนถ้าคอยบ่เฮ็ดไอ้จุ้ยเฮ็ดแทนวะ
เอาเขาสั่งแล้วยกเบิร์ดเกี่ยวน้ำเฮา
บ่เคยขัดได้
มา
ยกเบิดเก่า ไปอีกหนึ่ง
ด้วยกัน
แฟร์ไงแฟร์ไง
เบิดยังเบิดยัง
มันแฟ่ของไหนวะบ่เกี่ยวคนละเบอร์กันเหรอ
กดสีขาวโอ้
ไปกดไป
กูเลยบอก
ยัง
อะไรนะ
เลือกเพลงที่ทุกคนร้องได้มาหนึ่งเพลง ให้ชวนทุกคน ร้องคนละพยางค์ต่อกันเป็นเพลงใครร้องผิดเลิกดื่ม
ชิบหายละกู
เมื่อรักของเราต้องจบ ว่าเธอไปพบคนใหม่ เอาไหม
ว่านั่งอยู่ว่านั่งอยู่
ตัวฉันก็จะทำใจ
กูเบิร์ดแล้ว เบิร์ดแล้วกูโมโหจะเพลงนี้
ตัดใจหรือว่าเป็นกรรม
นี่ เอารถแบงค์ไหนมา
ตัวจริงที่ฉันมีให้
นี่
คือไม่เคยจด
เคยจ
เอาสินะไปยืมสาย แล้วอ่ะแล้วงานนี้
ำจัดเลยฮะจัดเลยฮะ
ไอเพชรแตงโมหู
จูซี่มาก
เอาเลยพี่
เอาเว้ยเพื่อนเขียน
ล่าสุดฟืนหมด ตอนนี้ยังทุ่มแล้วเทปกัก นี่ทุ่มเศร้า
บ่นี่ จบข้าวเลย
เออ
ตื่นเด้อ ต้องการมาหาฟืนไปดังไฟ มันหนาวแห้งตอนนี้ หาฟืนไปดังฟืนครับทุกคน ตอนนี้เราอยู่ไหนแล้วฮะ ทำไมมองไม่เห็นข้างนอกเลยอะฮะ
Few moments later.
ล่าสุดใส่บักพริกกับข้าวคั่วครับตอนย่าง
อย่างก้อยเนาะมันก็ได้ยิน
เป็นยังไงเจ้าวะ
แซ่บแล้วพี่น้องเอ้ย
ไม่ได้กินได้มัน
นี่
น่าจะได้น้ำจิ้ม
12 o'clock midnight.
กูไหนเด้อ ใช่ละนี่ มาแล้วบ่ กูไหนเด้อ กูไหนอานนท์ ฝันดีจุบๆทุกคน
The next day, later.
บรรยากาศยามเช้าครับ ตอนนี้เป็นเวลา6 โมงครับ เดินอีกทีนะฮะ ขอเวลาไปทำธุระส่วนตัวกันนะฮะ ส่วนตัวกันนะฮะ
Few moments later.
สืบเนื่องมาจากเมื่อคืนเป็นยังไงครับ คุณ อานนท์PK
สวัสดีครับผม ช่วงนี้ก็ จิบ ไม่ใช่กาแฟนะฮะ เป๊ปซี่
ความรู้สึกเป็นไงฮะ
<coughs> ความรู้สึกนะฮะ ตื่นมาก็ บรรยากาศธรรมชาติมากเลยฮะ
ธรรมชาติมาก
แต่มันจะมีมลพิษสักนิดนึง แก๊สธรรมชาติ ธรรมชาติ ธรรมชาติ มันกันแน่
โอเคนะขอบคุณฮะ ต่อไปนะครับอีเพชรPK นะครับเป็นไงฮะ
รู้สึกดีครับกินอิ่มนอนหลับ
อ๋อนอนหลับดีใช่ไหมครับ
นอนหลับดีครับ
อ๋อ
จุยซี่มาก
เรามาสัมภาษณ์คนต่อไปได้เลยนะครับ คุณกั๊กPK นะฮะ ว่าความรู้สึกตอนนี้เป็นยังไงบ้างฮะ คุณกั๊กPK ฮะ คุณกั๊ก คุณกั๊ก ดูจากสภาพแล้ว
เมา
ไม่น่าไหวนะ โอเคฮะเราสัมภาษณ์คนต่อไปได้เลยฮะ
ให้สัมภาษณ์ครับ
อ๋อนิดนึงฮะนิดนึงฮะ เป็นไงฮะตอนนี้เป็นไงฮะ
ไม่ ตอนนี้โฟกัสแต่เรื่องนอนอย่างเดียวครับ
เมื่อคืนเป็นไงฮะเมื่อคืน
หิวข้าวครับ ยังไม่รู้ครับโฟกัสเรื่องนอน
หนาวไหมฮะตอนนี้หนาวไหม ไม่หนาวใช่ไหมฮะ
อุ่นๆครับ
อุ่นๆอ๋อโอเคครับขอบคุณครับบทสัมภาษณ์เราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็ตามที่เห็นแล้วฮะทุกคน ผมก็ชิวๆนะดู หมวกก็ยืมเขาใส่นะ
2 hours later.
โอเคนะครับทริปนี้ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาเที่ยวที่อะไรนะ
ห้วยลิงโจน
ห้วยลิงโจนอำเภอเลิงนกทานะครับจังหวัดยโสธรนะครับใครที่สนใจก็มาเที่ยว ได้เลยนะครับอ๋อวิวสวยมากนะครับทุกคน ก็ไม่ผิดหวังครับไม่ทำให้ผิดหวังนะครับ ทุกคนก็
กินน้ำเก๊กฮวยกันสดชื่นเลย
เก๊กฮวยนะครับ สุดยอดนะครับ
สดชื่น
สุดยอดนะครับ
สดชื่นมากเลย
ดูหน้าตาครับ สภาพของแต่ละคนนะครับตอนมากับตอนกลับนะครับ
กินน้ำไม่เอา
ไม่เอาไม่พูดไม่เอาไม่พูดนะครับโอเคนะครับก็ก่อนจะจบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง BOSS PK ด้วยนะครับโอเคครับบ๊ายบาย
ฝากทุกคนกดไลค์ กด Subscribe และก็กดกระดิ่งในช่องผมด้วยนะครับ